Hari ni kito wi tengok bare ริมแดง 501. Ado dale มีอยู่ประมาณหกตัวครับผม ตัวแรกจะเป็นริมแดงกระดุม 524 ตัวนี้จะเป็นงานมือหนึ่ง ยังไม่ผ่านการใช้งาน สภาพเต็มครับผม ป้ายเฟลชเชอร์ ขนาดเอว 27 คูณ 32 ตัวนี้ดูสภาพทั้งตัวครับผม ตัวนี้ เดิมๆ ทั้งตัว ริมแดงครับผมตัวนี้ ริมแดง แล้วก็มันมาในงานกระดุม 524 แล้วก็แซกดำ ป้ายด้านใน สภาพนี้ครับผม แล้วก็ด้านหลัง อันนี้สภาพด้านหลัง สวยครับผมตัวนี้ สำหรับใครที่ใส่เอว 26 27 ตัวนี้ใส่ได้ครับผม Lah. Watok ni selagi ni. ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่มันเนื้อผ้าผมบอกได้เลยว่ามันสุดครับผมตัวนี้ ดูเนื้อผ้าครับผม แซกดำ 501 ใส่ป้าย 31 L 36 ตัวนี้เนื้อผ้าสุดครับผม ตัวนี้ โอ้โห ดูตะเข็บครับผม ตะเข็บนี่เต็มรางรถไฟ ยะลาถึงเชียงใหม่ ลายขาเดิมๆ หกตัวเนี่ย พูดถึงเนื้อผ้าแล้วตัวนี้สุดจัดครับผม มันเป็นตัวที่หล่อที่สุด ที่มีอยู่ ณ เวลานี้ อ่ะ ดูเนื้อผ้า โอ้โห หล่อโคตรๆ ครับผม อ่ะ ตะเข็บครับผม ขึ้นเต็มรางรถไฟ แล้วก็ปลายขาเย็บลูกโซ่เดิมๆ โรงงานครับผม ตัวนี้เดิมๆ โรงงาน ตัวนี้เป็นกระดุม 524 กระดุม 524 ครับผมตัวนี้ ป้ายกระดุม 524 แล้วก็สภาพด้านหลัง คือ ถ้าใครชอบเนื้อผ้าแบบนี้ คือตัวนี้สุดครับผม ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม ตัวนี้ เวลาใส่แล้วมันจะดูชัดครับผม Deh, style kita jual ni, Allah. อันนี้สภาพด้านหลัง คือเต็มครับผม อ่ะ Mai tengok dekat ke dulu. Tengok มันจะออกเป็นเซียนๆ เลยครับผมตัวเนี้ย โคตรสุดครับผมตัวนี้ ตัวนี้ขนาดวัดจริงจะอยู่ที่ 30 31 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.2 อ่ะ ตัวนี้ครับผม Oh lu, molek sungguh be, bagi ni be. กว่าจะหาที่ว่าปลาย สภาพดีๆ เนื้อผ้าสวยๆ แบบนี้มันก็หายากครับผม ตรงไซส์ทักมาได้เลย แล้วก็อีกตัว อีกตัวจะเป็นกระดุม ตัวนี้จะเป็นกระดุม 524 Bare 524 ตัวนี้จะเป็น Levi's 501 กระดุม 524 ริมแดง แซกดำ ตัวนี้จะเป็นงาน 80 ตะเข็บสวยอีกแล้วตัวนี้ เอาลูแบ้ โอ้ ดูตะเข็บครับผม ขึ้นเต็มร่าง ลายขาเดิมๆ นี่ก็นี่ลายขาเดิมๆโรงงานครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น แว่ บาเลยนี่แว่ สวยโคตรๆ สภาพแบบนี้ครับผม สภาพประมาณนี้ ขนาดเอววัดจริง 26 ยาวทั้งตัว 40 ปลายขา 7.5 ไอ้ 7.7 จะเป็นงาน 80 แซกดำครับผม ตัวนี้แซกดำ แล้วก็สภาพด้านหลัง ตัวนี้ไว้ให้ลูกหลานใส่ได้ครับผม ตัวนี้ลูกหลานใส่ได้ สภาพประมาณนี้ครับผม นี่ สภาพนี้เลยครับผม ตัวที่สี่ โอ้โห ตัวนี้ไซส์หล่อครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์หล่อ จะเป็น Levi's 501 กระดุม 524 ขนาดป้าย 34 ยาว 36 โอ้ ไซส์หล่อมากครับผม ตัวนี้ สภาพประมาณนี้ ทั้งตัวครับผม ทั้งตัว เอาไปปั่นได้ครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปปั่น ว่ามันจะขึ้นไหมนะ สภาพประมาณนี้ ปลายขาตัดมาแล้วตัวนี้ ปลายขาขนาดเอววัดจริงจะอยู่ที่ 33 32 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 8 กระดุม 524 สภาพประมาณนี้ โอเค ยา จะเป็น Levi's 501 กระดุม 524 ริมแดง ดูสภาพครับผม โอ้ เดิมๆทั้งตัวครับผม ตัวนี้เดิมๆทั้งตัว โอ้ ริมแดง สายริมแดงต้องจัดครับผม นับวันสินค้าเริ่มหายากครับผม เดิมๆแบบนี้ใส่ได้แนะนำ ใส่ขาลูกโซ่ ตะเข็บโดนๆครับผมตัวนี้ โดนๆครับผม นี่ เดิมๆโรงงาน มันจะมีตำหนิหัวเข่า เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว สภาพประมาณนี้ แซกดำ สภาพด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังจะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ขนาดเอววัดจริง 27 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 7.5 ใครอยากได้ ตัวนี้ทักมาครับผม โอเค